สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูออมจะมาทำการเฉลยใบงานที่ 5 เรื่องการคูณจำนวน 3 หลักกับจำนวน3หลักกันนะไหน การบ้านที่ครูออมมอบไปวันนี้ใครทำเสร็จแล้วบ้างตอบครูออมหน่อยเร็วสำหรับใครที่ยังทำไม่เสร็จไม่เป็นไร วันนี้เราจะมาดูเฉลยกัน ข้อ 1 โจทย์ให้มาว่า398 คูณกับ 146จำเรื่องครั้งก่อนได้ไหมที่ครูออมบอกว่า 146 เนี่ย มันเท่ากับ 100 บวก 40 บวก 6 ใช่ไหม ทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่า 398 เนี่ย เท่ากับ 398 คูณ 100 398 คูณ 40 แล้วก็ 398 คูณ 6ต่อไปถ้าเราทำวิธีนี้มันดูยาวและใช้เวลานานเกินไป เรามาทำการคูณแนวตั้งกันดีกว่า อาจจะยากหน่อยแต่ครูออมเชื่อว่าทุกคนทำได้ เรามาเริ่มคูณจากหลักหน่วยกันก่อน 6 8 6คูณ8ได้เท่าไหร่ ใครตอบได้6คูณ8ได้เท่าไหร่ ใครตอบได้ ให้เวลาตอบ 5 วินาทีนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 1 0 6 8 เท่ากับ 48ใส่ 4ใส่ 8 โทษทีค่ะ ใส่ 8 ทด 4 เอาไปข้างบน ต่อไป 6 9 ได้เท่าไหร่ 6 9 ได้เท่าไหร่ 6 9 ได้เท่าไหร่จ๊ะ 6 9 ได้เท่าไหร่เอ่ย6 9 54 54 บวกเพิ่มไปอีก 4 เป็นเท่าไหร่ เป็น 58 ใส่ 8 ทด 5 6 3 6 3 6 3 18 18 ทด 5 เป็น 18 แล้วไปเท่าไหร่ 19 20 21 22 23 23 เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ตรงนี้ก็คือมาจาก 398 คูณ 6ต่อไปเราจะทำการบวกหลักสิบ แต่ว่าการที่เราทำบวกหลักสิบเนี่ยเราจะต้องเติม0ไว้ข้างหลังก่อนอันนี้ใครจะเติมก็ได้หรือไม่เติมก็ได้นะเอาที่ แล้วแต่ใครเข้าใจ แล้วเราก็จะเริ่มทำการคูณตั้งแต่ หลักหน่วยไปจนถึง ตามลำดับ48ได้เท่าไหร่อันไหนลองบวกสิ48 32เอาใส่2ทด3 49 49 36 36ทดไปอีก3เป็น39เก่งมาก4 32 12ทด3เป็น15เป็นไงแสดงว่าผลลัพธ์ตรงนี้มาจาก398คูณ40ต่อไป เป็นการคูณหลักร้อย มา หลักร้อยเราจะต้องใส่0ไปก่อน2ตัว ง่ายเลยทีเนี้ยเพราะว่าหลักร้อยเราคือเลข1 1คูณกับอะไรก็ได้1เราก็ใส่ไปเลย1คูณ8ได้8 1คูณ9ได้9 1คูณ3ได้3ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็นำ3จำนวนนี้ ขอโทษลืมแสดงว่าตรงนี้นะเรามาจาก398คูณ1ต่อไปเมื่อเราได้ผลลัพธ์ทั้ง3ขั้นตอนนี้แล้วเราก็เอา3จำนวนนี้ทำไงบวกกัน บวกกัน8บวก0บวก0ได้เท่าไหร่8 8บวก2บวก0ได้10ใส่0ทด1 3บวก9ได้เท่าไหร่3บวก9ได้12 12 12บวกอีก8เป็นเท่าไหร่20 20ทด1เป็น21ใส่1ทด2 2บวก5ได้7 7บวก5ได้เท่าไหร่คะ7 7บวก9ขอโทษ7บวก9ได้เท่าไหร่7บวก9ได้16 16ทด2เป็น18ใส่8ทด1ตอนนี้ก็เหลือ1บวก3เป็น4ทด1เป็น5เราได้คำตอบแล้วแสดงว่าข้อนี้เราจะต้องตอบ 58,108 ต่อไปเราจะมาพิจารณาความสมเหตุสมผลกัน398 ค่าประมาณหลัก10ค่าประมาณจำนวนเต็ม10 398นี้อยู่ใกล้จำนวนไหน อยู่ใกล้ไหน อยู่ใกล้จำนวน400เราก็ใส่400แล้วก็146ค่าประมาณจำนวนเต็ม10ก็คือ150และดู400คูณ150เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่400คูณ150เท่ากับ 60,000 60,000แสดงว่า398คูณ400คูณ146เท่ากับ 58,108มันใกล้เคียงกันแสดงว่ามันเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหม เป็นคำตอบที่ สมเหตุ สมผล เป็นไงการบ้านได้เท่ากับครูออมหรือเปล่า ได้เหมือนครูออมไหม ถ้าได้เหมือนครูออม แสดงว่าเข้าใจเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย ไปต่อข้อ2ข้อ2โจทย์ให้มาว่า419คูณกับ238เหมือนเดิม คูณจากหลักหน่วยไปก่อน ไป9คูณ8ได้เท่าไหร่9คูณ8ได้72เราก็ใส่2ทด7 8 1 8คูณ1ได้8 8บวกอีก7เป็นเท่าไหร่15ใส่5ทด1 8 4เท่าไหร่32 32ทด1เป็น33เก่งมากแสดงว่าตรงนี้มาจาก419คูณเท่าไหร่คูณ8ไปต่อ คูณหลัก10จำได้ไหมคูณหลัก10เราใส่อะไรก่อน ใส่0ก่อนแต่วันนี้ครูออมจะไม่ใส่0นะ ต่อไป3คูณ9ได้เท่าไหร่3คูณ9ได้27อ้าวใส่7ทด2 3 1 3 1 3ทด2เป็น5โอเคเก่งมาก3คูณ4ได้เท่าไหร่12 12แสดงว่าตรงนี้มาจาก419คูณเท่าไหร่คูณ30ต่อไปคูณหลักร้อยเหมือนเดิมครูออมจะไม่ใส่ศูนย์โอเคคูณเลย2 9เท่าไหร่2 9 18 2 9 18ใส่8ทด1 2 1 2 1 2ทด1เป็น3โอเค2คูณ4ได้เท่าไหร่2 4 8เก่งมากแสดงว่าตรงนี้มาจาก419คูณ200ต่อไปเอา3จำนวนนี้มาทำอะไรกันบวกกัน2ไม่มีตัวบวกดึงลงมา5บวก7ได้เท่าไหร่5บวก7ได้12ใส่2ทด1ต่อไป3บวก5ได้เท่าไหร่คะ3บวก5ได้เท่ากับ8 8บวก8เป็น8บวกเพิ่มไปอีก8เป็น16 16ทด1เป็น17ใส่7ทด1 3บวก2เป็น5 5บวกอีก3เป็น8 8ทด1เป็น9โอเคเก่งมาก1บวก8เป็น9โอเคเก่งมากเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 99,722ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้เราจะต้องไปพิจารณาหาความสมเหตุสมผลของคำตอบนี้กันค่าประมาณจำนวนเต็ม10 419อยู่ใกล้จำนวนใด419อยู่ใกล้จำนวนใดระหว่าง410กับ420จำนวนใด420อ้าวเก่งมาก420และ238ล่ะระหว่าง230กับ240 238อยู่ใกล้จำนวนใดมากที่สุดใครตอบได้อ้าว240โอเคแสดงว่า420คูณ 240ได้เท่ากับเท่าไหร่420คูณ240ได้เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 100,800 เก่งมาก แสดงว่า419คูณ238เท่ากับ 99,722 มันสมเหตุสมผลไหม มันใกล้เคียงกันไหม มันใกล้เคียงกัน แสดงว่า เป็นคำตอบ ที่ สม เหตุ สม ผล ใครทำถูกบ้าง ตบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อไปข้อสุดท้าย การบ้านข้อสุดท้ายของเรา ข้อ3ไปต่อ ข้อ3โจทย์ให้มาว่า547คูณกับ215ต่อคูณหลักหน่วยก่อน57ได้เท่าไหร่57 35ใส่5ทด3 5 4 20 20ทดอีก3เป็น23ใส่3ทด2 5 5 25ทด2เป็น27แสดงว่าตรงนี้มาจาก547คูณ5ต่อไปคูณหลัก10ข้อนี้ใส่0ให้ ง่ายเลย1คูณกับอะไรได้จำนวนนั้น1คูณ7ได้7 1คูณ4ได้4 1คูณ5ได้5แสดงว่า อันนี้มาจาก547คูณ10ต่อไปหลักร้อยครูออมใส่0ให้ใส่0ไป2ตัว ทำไมเราต้องใส่0ไป2ตัวเพราะว่า ผลลัพธ์ตรงเนี้ยมันมาจาก547คูณ200ใช่ไหม ไป2คูณ7ได้14ใส่4ทด1 2คูณ4ได้8ทบ1เป็น9ไป2คูณ5ได้เท่าไหร่2คูณ5ได้10เป็นไง เป็นไง เริ่มละ ต่อไปบวกกัน5คูณ0คูณ0ได้5 3คูณ7คูณ0ได้10ใส่0ทด1 7 4 7บวก4เป็น11 11บวก4เป็น15 15ทด1เป็นอุ้ย16ใส่6ทด1 ต่อไป2บวก5ได้7 7บวก9ได้เท่าไหร่7บวก9เป็น16 16ทด1เป็น17ใส่7ทด1 0ไม่มีตัวบวกแต่มีตัวทดเป็น1ก็เป็น1 1บวก0เป็น1 1ไม่มีตัวบวกดึงลงมา ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ใครตอบเหมือนครูออม ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ใครตอบเหมือนครูออมบ้าง ข้อนี้ตอบ 117,605ไป พิจารณาความสมเหตุสมผลกันต่อ ค่าประมาณจำนวนเต็ม10 547อยู่ใกล้จำนวนใดระหว่าง540กับ550 0ถึง4เราปัดลง1จำนวน5ถึง9เราปัดขึ้น1จำนวน547เนี่ยอยู่ในค่าประมาณหลัก ค่าประมาณจำนวนเต็ม10ก็คือ550 215อยู่ใกล้จำนวนใด220แสดงว่า550คูณ220เท่ากับ เท่าไหร่คะทุกคน เท่ากับ 121,1,000 1,000 โอเค แสดงว่า547คูณ215เท่ากับ 117,605สมเหตุสมผลไหมมันอยู่ใกล้กันไหม มันอยู่ใกล้กันแสดงว่า เป็น คำตอบ ที่ สม เหตุ สม ผล เป็นไงกันบ้างสำหรับ การบ้านของเรา ไม่ยากเลยใช่ไหมวันนี้ครูออมมาเฉลยให้แล้วแล้วก็คิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะทำกันมาถูกเพราะว่านักเรียนของครูออมเนี่ยเก่งทุกคนเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยโอเคสำหรับวันนี้การบ้านเฉลยแล้วก็ ขอให้นักเรียนทบทวนบทเรียนที่ครูออมให้ไปแล้วก็ เดี๋ยวเรามา ต่อยอดกันใน คาบเรียนหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ